มาหรือยังเอ่ย ขอ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะครับ อ่า มาแล้ว อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค มาแล้ว โอเค โอเค โอ้ ลดเสียงลง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ เย็นวันศุกร์ที่ สิบ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันศุกร์ นะ ก็ตอนเย็นละ สองพันยี่สิบห้า นะ มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ พรุ่งนี้ <laughs> วันเด็ก <laughs> วันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม หรือว่าเป็นเสาร์ที่สองของปี ก็จะเป็นวันเด็ก ทุกเสาร์ บางท่าน ไม่ใช่บางท่านนะ หลายท่าน หรือทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้น่าจะจำบรรยากาศตอนเป็นเด็กได้ อืม หรือแม้กระทั่งเด็กที่ เอ่อ ตอนนี้เป็นรุ่นของลูกของหลานแล้วนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานมีแข่ง จริงๆต้องบอกว่าเมื่อตอนเช้ามืดวันนี้ เออ มันคือคู่เมื่อคืนนี่แหละ ฟุตบอล เอฟ เอ ครับ อังกฤษรอบ สาม หรือรอบ หกสิบสี่ ทีมได้ มาถึง รอบสามแล้วนะฮะ รอบสามนี่จะมีทีมจาก เอ่อ พรีเมียร์ลีก ยี่สิบ ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมด้วยทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับ เข้ามาร่วมเริ่มเข้ามาในรอบนี้ รอบก่อนๆก็จะเป็นทีมนอกลีกทีม เอ่อ ลีกล่างๆไล่มาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีทีมจากลีก เอ่อ ลีกแชมเปี้ยนชิพนะ เป็นลีกรองจากลีกสูงสุดและก็ลีกสูงสุดคือพรีเมียร์ลีกเข้าร่วมการแข่งขันละ มาดูกันว่า เอ่อ มีเอาแบบคร่าวๆก็แล้วกัน เมื่อ เมื่อวานมีแค่สองคู่ มีแค่สองคู่ลงทำการแข่งขันนะ เหลืออีก โอ้โห เกือบ สามสิบ คู่ ก็จะแข่ง เอ่อ ค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ แข่ง แข่ง แข่งกันหลายวัน นับกันไม่หวาดไม่ไหว เอา เอาเฉพาะ เอาเฉพาะ ทีมในพรีเมียร์ลีกก่อนก็ได้นะ เพราะว่าถ้าจะไล่ทุกคู่ สามสิบ คู่นี่ คงยังไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานก็คือตรงกับ เช้ามืด วันศุกร์ของบ้านเราเนี่ยนะก็คือตอนค่ำๆที่อังกฤษเนี่ยนะวันวันพฤหัสที่อังกฤษนะตอนดึกๆของเขา นะมันก็จะตรงกับเช้ามืดเพราะว่าบ้านเราจะเร็วกว่าเขาเจ็ดชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณตีสองตีสาม มีทีมจาก พรีเมียร์ลีกลงแข่ง สองทีม <laughs> เอ่อทีมหนึ่งคือเอเวอร์ตันพบกับปีเตอร์โบโรนะฮะเอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะปีเตอร์โบโรไปสองประตูต่อศูนย์ได้เข้าสู่รอบต่อไปรอบที่สี่นะครับก็คือรอบสามสิบสองทีม ก็พูดง่ายๆว่ารอบนี้แข่งกันนัดเดียวรู้เรื่อง <laughs> รู้ผลนะฮะไม่มีไม่ไม่มีไป rematch ว่าเฮ้ยถ้าผลออกมาเสมอกันแล้วกลับไปแข่งบ้านอีกทีมนึงไม่ใช่ให้รู้ผลกันในนัดเดียวไปเลยนะถ้าเสมอก็ต่อเวลาเสมอต่อเวลาแล้วยังไม่รู้ผลว่าใครแพ้ใครชนะก็ ยิงลูกโทษกันเลยไม่มี ไป รีแมตช์ละ <laughs> พอทีมมันเยอะ ทีมมันเยอะตั้งถ้าทุกคู่ไปรีแมตช์หมดนี่สมมุติว่ามันเอาง่ายๆเสมอกันสักยี่สิบคู่ไปรีแมตช์อีกยี่สิบคู่นี่มันก็กินเวลาไปเยอะเลยมันจะไปยัดลงช่องว่างเยอะนะเอาง่ายๆว่าจบกันในนัดเดียวนัดเดียวไปเลยนะ เอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปีเตอร์โบโร เอเวอร์ตันชนะไปสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ฟูลแลม นะ ฟูลแลมนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน เปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับได้เข้าสู่รอบต่อไปคือ เอ่อ first round หรือว่า รอบที่สี่นะครับรอบนี้ เอฟ เอ Cup third round หรือว่า เอฟ เอ Cup รอบสามนะครับ ส่วนทีมในพรีเมียร์ลีกอีกสิบแปดทีมนะตอนนี้ทีมในพรีเมียร์ลีก ยี่สิบทีมเข้ารอบไปแล้วสองทีมเลยเอเวอร์ตันกับฟูลแลมอีกสิบแปดทีมมาดูกันว่าใครจะแข่งบ้าง เอ่อ วันนี้วันศุกร์ที่สิบ มกราคมเขาก็จะแข่งกันที่อังกฤษดึกๆซึ่งมันก็จะตรงกับประมาณช่วงเช้ามืดวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมกราคมของบ้านเราก็คือตอนประมาณ ตีสามนะ ก็จะเป็นแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมอันนี้ทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันเองเลยนี่จะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งตกรอบแน่นอนนะ ดังนั้นนี่มีตกรอบแน่นอนละทีมหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกนี่เพราะว่าแอสตันวิลล่าโอ้เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคืนนี้ตอนตีสามก็คือ แล้วก็ พรุ่งนี้ วันเสาร์ตอนหัวเย็นประมาณทุ่มหนึ่งนี่จะมีหลายคู่เลยทุ่มหนึ่งมีบริสตอล นะครับบริสตอลพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับวูฟแฮมตันก็ทีมจากพรีเมียร์ลีกอันนี้ไล่เฉพาะทีมจากพรีเมียร์ลีกเท่านั้นครับการแข่งขันนะ แล้วก็ ทุ่มสิบห้านาทีลิเวอร์พูล เปิดบ้าน ต้อนรับแอคคริงตันนะครับแล้วก็สามทุ่มเลสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านต้อนรับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์หรือ คิว พี อาร์ นะหานเสือราชินีนะครับ แล้วก็ สี่ทุ่มมีหลายคู่เลย คู่สี่ทุ่มมีบอลบัช นะครับ เปิดบ้าน รับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สี่ทุ่มเหมือนกันเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับพลีมัธ แล้วก็สี่ทุ่มเชลซี พบกับ มอร์แคมเบ้นะครับมันก็จะชื่อก็จะอ่านยากๆหน่อยเพราะว่าชื่อบางทีมก็ไม่ค่อยคุ้นกันบางทีมไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าเขาพอจะคุ้นหูอยู่อย่างนี้ แล้วก็นอริชซิตี้เนี่ยนกขมิ้นเหลืองอ่อนเขาแหละ สี่ทุ่มเปิดบ้านพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนี่ นะครับ คู่นี้ก็น่าดูนะแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมที่กำลังมาแรงนะฮะ สี่ทุ่มนะนะพบกับลูตันทาวน์นะครับนี่คืนวัน เอ่อเช้ามืดวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ต่อเนื่องไปคืนวันที่สิบเอ็ดเลยตามที่บอกไล่มาหนึ่ง เก้าคู่นะเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกพรุ่งนี้เก้าคู่แต่ว่าเป็นสิบทีมนะไม่ใช่เก้าทีมเพราะว่ามีอยู่คู่หนึ่งที่เจอกันเอง แล้วก็ ต่อเนื่องไปโอ้โหเที่ยงเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าเจอกับ ซอลฟอร์ดซิตี้นะครับนะแล้วก็นี่เที่ยงเที่ยงคืนสี่สิบห้านะเสร็จแล้วก็เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตอนทุ่มครึ่งก็เป็น ทัมเวิร์ด นะฮะต้อนรับการการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วสี่ทุ่มมีหลายคู่เลยสี่ทุ่มมีอาร์เซนอล คู่นี้เป็นคู่เด็ดของรอบนี้เลยอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับทีมพรีเมียร์ลีกเจอกันอีกอีกคู่หนึ่งนะแล้วก็มีคริสตัลพาเลซ เปิดบ้านพบกับสต็อกพอร์ตนะครับ อีกคู่สี่ทุ่มเช่นเดียวกันมาขาวอิสปิทาวเปิดบ้านต้อนรับบริสตอลโรเวอร์นะฮะ แล้วก็สี่ทุ่มอีก นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับบรอมสลีย์นะครับนะฮะสี่ทุ่มแล้วก็ คู่ห้าทุ่มครึ่งเซาท์แฮมป์ตันรับหงขาวสวอนซี นะครับ แล้วก็ข้ามไปโน่น มันก็ จับประมาณนี้อันนี้ก็ทีมในพรีเมียร์ลีกนะ มีอีกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเยอะ แปดเก้าสิบแข่งไปแล้วสองเหลืออีกสิบแปดทีมเอ่อ สิบแปดทีมก็แข่งเนี่ยถึงวันอาทิตย์นั่นแหละนะก็พรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาอีกทีนึงก็วันที่ สิบห้ามกราคมหรือว่าที่อังกฤษก็คือสิบสี่มกราคมก็ เอาง่ายๆว่าเช้ามืด เช้ามืดวัน ที่ สิบห้า มกราคมเช้ามืดคืนวันพุธเนี่ยนะ ตอน สองนาฬิกาสามสิบนาทีนะ เป็นเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนซิตี้เชลซีพบกับบอร์นมัธเวสต์แฮมพบกับฟูแล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับลิเวอร์พูลนี่เจอกันเอง <laughs> ทีมใหญ่กับทีมใหญ่ทีมทีมหัวทีมหัวตารางเลยลิเวอร์พูลนี่ทีมนำจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกพบกับทีมอันดับสามของพรีเมียร์ลีกอันดับปัจจุบันนะในขณะนี้นะนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลอันนี้คือพรีเมียร์ลีกแล้วนะแล้วก็วันที่ สิบหกย่างเข้าไปอีกก็เป็นเอเวอร์ตันพบกับแอสตันวิลล่าเลสเตอร์ซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลพบกับวูลแฮมป์ตันวอนเดอร์อาร์เซนอลพบกับสเปอร์ แล้วก็ สิบเจ็ดวันศุกร์มาขาวอิปวิชทาวน์พบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันอันนี้ก็ก็คือเวลาสามนาฬิกา สองนาฬิกาครึ่งเกือบสามนาฬิกาเดี๋ยวอันนั้นค่อยมาว่ากันทีหลังเดี๋ยวตอนนี้เป็นรอบ งวดนี้ให้เป็น ของ เอฟครับกันก่อนเนาะอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงอันนั้นยังยังยัง ให้จบเอฟครับกันก่อนรอบนี้ก่อนนะเพราะว่าก็ยังมีกันอีกหลายคู่นะคืนนี้แหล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 ะ ก็คือ เอ่อมีอยู่คู่นึงไงนะเข้านอนตื่นหัววันแล้วก็ตื่นมาดูเอ่อแอสตันวิลล่าพบกับเวสต์แฮมพรีเมียร์ลีกเจอกันเองนะครับนะแล้วก็สบายๆมีคู่เดียวสำหรับพรีเมียร์ลีกของคืนนี้สำหรับทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ลงเอฟ เอฟครับในคืนนี้มีคู่เดียวนะเป็นเจอกันเองด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะตามนั้นแหละครับ ก็ มันก็โอ้โหโปรแกรมหลัง หลังจากปีใหม่มานี่ก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย แข่งกัน <laughs> พรีเมียร์ลีกวันก่อนแล้วก็มาเอฟเอคัพนี้รอบสามนี่นะแล้วก็ กลางสัปดาห์ก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกกลับมาแข่งอีกแล้วนะนั่นแหละครับเออเอฟเอคัพเนี่ยเป็น ฟุตบอลถ้วยรายการที่เก่าแก่มาก ของอังกฤษ เออเขาไปค้นหาข้อมูลเขาบอกว่ามันเป็นบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแต่บางข้อมูลบอกว่ามันยังมีบอลบอลบอลถ้วยที่แข่งแข่งก่อนบอล เอฟเอคัพอังกฤษนี่ อยู่รู้สึกว่าจะอยู่ที่สกอตแลนด์แต่ข้อมูลยังไม่แน่ใจแต่ก็เห็นเขาบอกว่า ถ้วยเอฟเอคัพเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่ ใน บางข้อมูลตามที่บอกกันแหละเขาบอกว่าถ้วยเอฟเอคัพไม่ใช่ถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแต่จะเป็นถ้วยถ้วยหนึ่งที่อยู่ใน ฟุตบอลของประเทศสกอตแลนด์ไม่รู้จริงไม่จริงอันนี้ <laughs> แต่แต่อันนี้ว่าแข่งกันมา เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะเอาว่า เอาตามนี้ข่าวข่าวของ เอ่อพรีเมียร์ลีกกันบ้าง ย้อนกลับมาดูกันที่พรีเมียร์ลีกกันนิดนึงควันหลงพรีเมียร์ลีกก็ เป็นอ่าเอา อี เอฟ แอล ลีกครับหรือว่าคาราบาวครับกันก่อนนะวันก่อนมีคาราบาวครับก็ขอรวบมาพูดกันในวันนี้ซะเลยจริงๆมันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นถ้วยรองรองลงไปจากถ้วยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ รองลงผมเข้าใจว่าน่าจะรองลงจาก เอฟ เอ คัพด้วยอ่าเพราะว่า เอฟ เอ คัพเนี่ยมัน มันเป็นบอลถ้วยน็อกเอาท์ที่ เอ่อทีมนอกลีกก็เข้าแข่งขันได้แต่ อี เอฟ แอล ครับหรือคาราบาวครับเป็นทีมที่อยู่ในลีกที่อยู่ในระบบลีกอ่าอาจอาจจะเป็นทีมลีกที่ชั้นล่างๆขึ้นมาจนถึง ระดับบนๆสูงสุด จากจากฐานขึ้นมาหายอดพีระมิดแต่ว่า ถ้าเป็นเอฟครับเนี่ยทีมนอกทีมทีมนอกลีกเลยที่ไม่ได้อยู่ในระบบลีกที่ไม่ได้อยู่ในฐานตรงนี้ที่เขาคัดกันขึ้นมาเพื่อให้โอกาสให้กับทีมที่แบบว่าเอออาจจะกำลังเพิ่งตั้งตัวแต่ยังไม่ได้อยู่ในระบบลีกได้มีโอกาสเข้ามาล้มยักษ์อะไรประมาณนี้นะก็ค่อยๆไต่ๆขึ้นมานะเขาก็เป็นอย่างนั้น อี เอฟ แอล ครับนี่ก็ <coughs> โทษดีวันก่อนอาร์เซนอลทีมที่คิดว่าน่าจะมาแรงน่าจะเป็นคู่ชิงกับลิเวอร์พูลเอ่อ คาราบาวครับนี่ตอนนี้มันเป็นรอบรองชนะเลิศแข่งกันสองนัดเย่าเยือน ตอนนี้ นัดแรกนี่แข่งกันวัน เอ่อเมื่อวันอังคารแล้วก็วันพุธ นัดแรกเป็น อาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแล้วก็อีกคู่หนึ่งแข่งกันวันก่อน เป็นลิฟเอ่อไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ พบกับ ลิเวอร์พูลนะเป็นรอบรองทั้งคู่แข่งกันนัดแรกแล้วก็นัดที่สองจะไปแข่งวันวันวันที่หกกับวันที่เจ็ดกุมภานะเอาไว้ว่าว่านัดแรกเนี่ยอาร์เซนอลพ่ายให้กับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปนะครับศูนย์ประตูต่อสอง โดยที่ทางด้านนิวเอ่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงประตูได้โดยอเล็กซานเดอร์อิซักเจ้าเก่าเจ้าเดิมโอ้โหคนนี้กำลังมาแรงเหลือเกินสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซักของ เอ่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะนักเตะทีมชาติสวีเดน แล้วก็มีแอนโทนีกอร์ดอนก็มาย้ำชัยให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะ อาร์เซนอลไปสองประตูต่อหนึ่งอีกคู่หนึ่งเป็นไก่เดือยทองนี่ก็เอาชนะ ลิเวอร์พูลนะเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับก็ เออเดี๋ยวนะมันมีสถิติอยู่นี่นะเออนิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกโค่นอาร์เซนอลชิงความได้เปรียบในลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะนัดที่สองจะกลับไปแข่งที่บ้านของนิวคาสเซิลซะด้วยหลังจากที่นิวคาสเซิลบุกมาย้ำใจ บุกมาย้ำนะบุกมายัดเยียดความประชัยให้กับอาร์เซนอลไปแล้วนะนัดหน้าต้องกลับไปแข่งที่บ้านของนิวคาสเซิลซะด้วยโหชิงความได้เปรียบไปสองประตูแล้วนะ ดูว่านิวคาสเซิลจะได้เข้าชิงไหมนะครับ แล้วก็ ด้วยความร้อนแรงของนิวคาสเซิลเนี่ยกวาดเรียบในเจ็ดนัดหลังสุดของ ทุกรายการเลยนะรวมทุกรายการเจ็ดนัดหลังสุดรวมทุกรายการเลยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่า อี แอล คาราบาวครับหรือว่าลีกครับนะ สำหรับนิวคาสเซิลเจ็ดนัดหลังสุด กวาดเรียบเลยนะชนะ ทั้งเจ็ดนัดหลังสุดเลยรวมทุกรายการนะครับแข่งเจ็ดนัดทำยี่สิบประตูเสียแค่สองประตูเท่านั้นเองสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะเริ่มจาก <laughs> เริ่มเริ่มจากในพรีเมียร์ลีกนะ เอ่อเย่านะฮะเปิดบ้านเย่านะฮะเปิดบ้านตัวเอง ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์มาลีกครับ นะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศ เปิดบ้านเช่นกันลีกครับนะฮะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ พรีเมียร์ลีก ไปเยือนม้าขาวอิปสวิชทาวน์ก็ชนะม้าขาวอิปสวิชทาวน์ไป สี่ศูนย์นะครับแล้วก็กลับมาพรีเมียร์ลีกมาเล่นในบ้าน เอาชนะแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อศูนย์ดูสิครับร้อนแรงเหลือเกินแล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ไปเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งในการไปเยือนนะครับแล้วก็ไปเยือน อาร์เซนอลนัดล่าสุดนี่ ในลีกครับนะครับเอาชนะอาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์โหร้อนแรงมากนะครับสำหรับ เอ่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดต่อสัญญาคีนูอิส พอตเตอร์ ดาวเตะสารพัดประโยชน์ออกไปอีกไปจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มหนึ่งปีนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับต่อสัญญานะครับ แล้วก็ส่วนในด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดประกาศยืนยันการแยกทางกับกุนซือประจำทีมอย่างโคลินลูเปตกีเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวัน ก่อนนะครับ แล้วก็ก็ตามที่บอกนะครับ ลีกคัพนี่แข่งกันสองนัดเย้าเยือนนะครับก็จะเป็น นัดหน้าจะเป็นอาร์เซนอลไปเยือน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับหลังจาก หลังจากที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนสเปอร์แล้วสเปอร์ยัดเยียดความไปใช้ให้กับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ แล้วก็แปรยัดเสาแรกเลยนะครับสำหรับลูคัสเบิร์กสวาล ซัดท้ายเกมส่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เบียดชนะลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ และ มาดูฤดูกาลนี้นะเรากำลังมีผู้ ท้าชิงรางวัลถุงมือทองคำในฤดูกาลนี้ดูก็ตอนนี้ว่ามีใครที่คลีนชีตมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับคลีนชีตมากที่สุดนั่นก็เป็นเซลนะครับของนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ็ดนัดนะครับเจ็ดนัดมีเจ็ดนัดในลีกที่ไม่เสียประตูเลยในฤดูกาลนี้ ส่วนจอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันนะครับ คลีนชีตเจ็ดนัดนะฮะไม่เสียประตูเลยนะไม่เสียประตูเลยเจ็ดนัด มีเจ็ดนัดที่คลีนชีตเลยมีเจ็ดนัดที่ไม่เสียประตูเลยแล้วก็ราบิดรายาก็เจ็ดนัดเช่นเดียวกันส่วนอังเดโอนาน่าก็แน่นอนเหมือนกันนะ มีคลีนชีตหรือไม่เสียประตูเลยหกนัด ส่วนเกป้าสี่นัดครับนี่นะครับตอนนี้นำอยู่ก็คือเชลนะครับของ นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็สมราคาแล้วครับที่พุ่งโด่งขึ้นมาอยู่อันดับสามนะครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดประกาศจะตั้ง แกรมพอตเตอร์ขึ้นแทนผู้จัดการทีมคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับปลดผู้จัดการทีมไปแล้วนะครับเมื่อวันก่อนปลด คูเรนโลเปเตกีนะครับแล้วก็เมื่อวันนี้ก็ประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือ เอ่อไม่รู้แกเป็นอะไรกับแฮร์รี่พอตเตอร์และแกรมพอตเตอร์ขึ้นแทนผู้จัดการทีมคนใหม่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วฮะ เกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ก็ <coughs> มี ส่วนทางด้าน วูฟแฮมตันวันเดอร์เซ็นสัญญาคว้าตัวเอมานูเอลอักบดูแนวรับชาวไอวอรี่โคสต์ เข้ามาร่วมทีมแล้วครับวูฟแฮมตันวันเดอร์ตอนนี้กำลังโอ้อยู่ในช่วงลุ้นหนีตายอยู่นะครับก็ ต้องหาตัวเสริมทัพเข้ามานะฮะเอาแนวรับเข้ามาเลยทีเดียวนะครับยิงประตูได้แต่ก็เสียประตูง่ายเหลือเกินนะทำให้ทีมอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ก็ ต้องเอาแนวรับมาช่วยอุดรอยรั่วบ้างแล้วนะครับ ก็ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ สุดยอดของสุดยอดดาวยิงนะฮะขึ้นมาเทียบชั้นเทียรี่อองลีในตอนนี้ก็คือมูฮัมหมัดซาลาห์นะครับเทียบกับเทียรี่อองลี ขึ้นมาเทียบชั้นกับ ในการยิงประตูนะ ในการทำประตูได้นะครับก็คือเทียรี่อองลีนะเล่นไปสองร้อยห้าสิบแปดนัดยิงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนะเทียรี่อองลีแต่ว่าตอนนี้แกเลิกเล่นไปแล้วในพรีเมียร์ลีกนะ ส่วน บังโมโมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นไปสองร้อยแปดสิบสองนัดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับก็คืออองลีสองร้อยห้าสิบแปดนัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตู ซาลาห์สองร้อยแปดสิบสองนัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูถ้าคิดค่าเฉลี่ยแล้วนี่เทียรี่อองลีดีกว่านะ ร้อยเจ็ดสิบห้าประตูในการลงแค่สองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบแปดแต่ ซาร่าสองร้อยแปดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบห้าประตูเช่นเดียวกันนะครับ เอเวอร์ตัน ยืนยันแยกทางกับผู้จัดการทีมชุดใหญ่อย่างซอนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่แข่งเอฟเอคัพด้วยนะครับ นะซอนไดก็เด้งไปแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชมครับก็อย่างนี้แหละครับ กุนซือบอลอังกฤษนี่เครียดกันทุกคนแหละไม่ว่าจะหน้าไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาคุมทีมไม่ดีมีโอกาสที่จะโดนปลดได้ทุกเมื่ออันนี้ กดปอน ปลดก่อนที่จะแข่ง เอฟ เอ คัพเมื่อคืนนี้ด้วยดีที่ว่า เอฟ เอ คัพเนี่ยยังชนะในบ้านสองประตูต่อศูนย์นะเข้ารอบต่อไปใจกล้าจริงๆนะบอร์ดบริหารของทางเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ อืม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประกาศข่าวดีจับอามัดดิเจโรสตาร์อนาคตไกลขยายสัญญาออกไปถึงปี สองพันสามสิบ โอ้โหสัญญายาวเหลือเกินนะแสดงว่าตอนนี้กลัวอามัดดิเจโรฟอร์มกำลังมาแรงกลัวว่าเดี๋ยวค่าตัวจะขึ้นเดี๋ยวจะงอแงก็เลยจับเซ็นสัญญาซะเลยเอาตอนที่ค่าตัวยังไม่แพงนี่แหละ <laughs> นะครับนี่เป็น เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะก็ ไม่ยอมให้อย่างน้อยต้องอยู่จนถึงปี สองพันสามสิบนั่นแหละปีนี้สอง สองห้าอู้ยห้าหกปีเลยไกลเลย สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามศูนย์นะห้าหกปีเลย นะครับก็ตามที่บอกนะฮะฟูแลมก็อัดวัตฟอร์ดไป สี่หนึ่ง เอเวอร์ตันก็อัดปีเตอร์โบโรไป สองศูนย์ กอดคอกันเก็บชัยชนะในเกม เอฟ เอ คัพรอบสามเข้ารอบสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เห็นไม่บ่อยที่พ่อลูกจะมีชื่ออยู่ในเกมเดียวกันนะแม้แอชลีย์ยังและไทเลอร์ยังจะไม่ได้ลงมาดวลกันต่อหน้าในสนามแต่มันยังคงเป็นโมเมนต์ที่พิเศษสำหรับพ่อลูกคู่นี้นะครับในเกมเอ่อเอฟ เอ คัพรอบสามนะครับ เอาละครับแม้ว่า วันนี้ จะมีบอลแบบเซิร์ฟๆเบาๆหลังจากเอ่อช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาจนถึงปีใหม่ อัดแน่นกันยาวๆก็มาเบาๆกัน ดูกันแบบมันๆกับ เอฟ เอ คัพนะครับช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยว กลางสัปดาห์หน้า มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาแล้วกลับมาอีกแล้วนะครับอัดกันอีก <laughs> เอฟ เอ คัพซะก่อนตอนนี้ เอฟ เอ คัพซะก่อนนะโอ้โหหลายคู่แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงเช่าเสียงสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงบ้างอยากจะเอาตัวมาสลับตัดต่อจะได้แบบ ให้เห็นมุมภาพหลายๆมุมนะตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับท่านผู้ชมครับ ขอให้ท่านดูบอลด้วยความสุขมีความสุขในการดูบอลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงที่นี่ว่ามันได้ไหมตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงที่นี่ว่ามันได้ได้แล้วฮะก็มีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับทุกท่านครับมีอะไรก็แล้วแต่ดูบอลเพื่อความสนุกสนานนะฮะเรียกหลีกเลี่ยง จากการพนันทั้งหลายทั้งปวงดูให้มีความสุขนะผมก็ดูก็มีความสุข <laughs> สนุกสนุก บางทีก็อดหลับอดนอนกันนะดูได้เท่าที่ดูบางทีก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากหรอกเนาะก็มาดู เพื่อให้เป็นความบันเทิงใจนะเป็นความสนุกลุ้นกันนะมันบอลเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าผลการแข่งขันมันออกมามันจะออกมาใครจะชนะและมันจะชนะเท่าไหร่อาจจะคิดว่าชนะอาจมาจะแพ้หรืออาจจะเสมอก็ได้ของที่ว่ามันแน่ๆมันก็ไม่แน่หรอกนายถ้างั้นเขาไม่แข่งกันหรอกถ้างั้นเขาก็มาจับให้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มาดูเลยเอ้ยจับทีมแชมป์ไปเลยไม่ต้องแข่งกันละนะอันนั้นแหละครับ ให้ดูด้วยความสุขนะครับผมเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านทลายครับสวัสดีครับ